สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ้อกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนจะมาก้อยกุ้งเต้นจ้าพี่น้องนะคะ แต่ว่ายายม้วนจะก้อยกุ้งที่บ่เต้นนะคะ จะก้อยกุ้งบ่เต้นจ้าพี่น้อง สิเฮ็ดแบบใดนะคะ มาเบิ่งกันจ้า ตามมาซอยยายม้วนเฮ็ดกันนะคะ ก้อยบ่ให้กุ้งเต้นจ้ะพี่น้อง คือยายม้วนจะต้องตำๆ นะคะ บ่ให้เขาเต้นบ่ได้ดอกค่ะ บักพริกสิฟงใส่ตานะคะพี่น้อง มาถ่ากินกับยายม้วนเด้อจ้านะคะ จะก้อยกุ้งบ่เต้นจ้าพี่น้อง มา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  มากินกับยายม้วนนะคะ ข้าวแลงจ้า ข้าวแลงนะคะ มื้อนี้ก้อยกุ้งเต้นจ้า โอ้ โอ้ ก้อยกุ้งบ่เต้นจ้าพี่น้อง มาเด้อ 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 มาถ่ากินกับยายม้วนนะคะ กุ้งกะล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง เพิ่นสิว่ายายม้วนเฮ็ดให้กินบ่ล้าง ล้างแล้วจ้า ล้างแล้วนะคะ สองน้ำแล้วคือถึงได้มาแช่น้ำไว้อีกจ้าพี่น้องจ้า กุ้งล้างแล้ว ล้างสะอาดแล้วจ้านะคะ
ตำแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง คันสิเต้นหลายกะนะคะ ตำแหน่จักหน่อย ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งหรือสิป่นกุ้ง พริกป่น พริกป่นใส่เลยจ้ะพี่น้อง พริกป่นนะคะ นี่พริกป่นจ้า ข้าวคั่ว โอ้ย กวาดออกจากถ้วยดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็น
ฟังแต่เสียงขวดครกก็พอแฮงแล้วจ้าพี่น้อง กินขาดแล้วกับเสียงครกนะคะ แต่ก้อยยายม้วนจะใส่บักกอกนำนะคะพี่น้อง เพราะว่าบักกอกจะเฮ็ดให้ก้อยกุ้งมีรสชาติอมหวานจ้าพี่น้องนะคะ ยายม้วนก็จะใส่บักนาวนำ แล้วก็ใส่บักกอกนำนะคะ พี่น้องค่ะ
ป่นกุ้ง
ใส่ลงไปเลยนะคะ
ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไหนมัน ไหนบักกอก น้ำต้มปลาร้า ใส่น้ำปลาลงไป พี่น้องจ้า ให้นัวนะคะ
นี่ละหม่องมันสิแซ่บคักอยู่หม่องนี่ละค่ะ
พริกป่นยายม้วนว่าพอ เดี๋ยวเติมพริกป่นอีกนิด ชิมก่อนพี่น้อง สะระแหน่หอมนะคะ หั่นแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แซ่บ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  แซ่บแล้วจ้า มากินกับยายม้วนนะคะ กินสดจ้ะ กุ้งสดนะคะพี่น้องค่ะ ได้มาเต้นๆ แต่บ่ได้ก้อยเต้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสิร์ฟได้จ้าพี่น้องจ้า มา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  มากินกับยายม้วนนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า เป็นจั่งใดคะ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งบ่เต้นจ้าพี่น้องนะคะ รสชาติหน้าตานะคะ หน้าตาน่าทานบ่คะ สูตรของยายม้วนใส่ทั้งบักกอกใส่ทั้งบักนาวนะคะ พี่น้องจ้า อาหารเมนูบ้านๆ แนวกินอีสานบ้านเฮานะคะ เฮ็ดกินตามวิถีอีสานจ้าพี่น้อง มีอยู่มีกินนะคะ หากินได้ตามหัวไฮ่ปลายนานะคะ พี่น้องคะ หากชอบใจคลิปนี้ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากยายม้วนคนเดิมนะคะ พี่น้องคะ สูตรนี้ก็หาเฮ็ดกินง่ายๆ หากผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ยายม้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีนะคะ